สวัสดีนะครับสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 นะครับ ชั่วโมงนี้เป็นชั่วโมงของรายวิชาสุขศึกษาและพลศึกษา วันนี้คุณครูก็จะมาทำ จากการเรียนการสอนในเรื่องของการเลือกกินอาหารที่เหมาะสมครับหรือหลักโภชนะบัญญัติ 9 ประการครับ มีทั้งหมดอยู่ 9 ประการในแต่ละข้อนั้นในแต่ละประการนั้นก็จะมีความแตกต่างกันออกไปนะครับเรามาเรียนรู้เพิ่มเติมได้เลยครับ การเลือกกินอาหารที่เหมาะสมนะครับซึ่งทุกคนนะครับต้องกินอาหารเพื่อที่จะทำให้ ร่างกายเราเจริญเติบโตและมีสุขภาพที่ดี เราจึงต้องรู้ว่า อาหารประเภทใดนะครับที่เราควรเลือกรับประทานเนี่ย เราต้องกินมากน้อยเพียงใดเพื่อให้เพียงพอต่อความต้องการของร่างกายด้วยเหตุผลนี้ครับจึงต้องมีโภชนะบัญญัติ 9 ประการเพื่อใช้เป็นแนวทางในการเลือกรับประทานอาหารให้เป็นประโยชน์ต่อร่างกายเราครับ นักเรียนรู้หรือไม่ว่าโภชนะบัญญัติ 9 ประการเนี่ยเกี่ยวข้องอย่างไรกับชีวิตประจำวันของเรา บางครั้ง เราทำอยู่ทุกวัน แต่เราไม่รู้ว่ามันเป็นหลักโภชนะบัญญัตินะครับฉะนั้นแล้ววันนี้เราจะได้เรียนรู้ว่าโภชนะบัญญัติทั้ง 9 ประการเกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันของเราอย่างไรนะครับ 1 ครับ กินอาหารในครบ 5 หมู่ ซึ่งในแต่ละวันเราก็กินอาหารครบ 5 หมู่อยู่แล้วแต่ถ้านักเรียนคนใดที่รับประทานอาหารไม่ครบ 5 หมู่เราต้องหามาเติมเต็มในหมู่ที่ขาดออกไปนะครับหมู่ไหนที่เรายังขาดหรือยังไม่รับประทานอาหารในแต่ละวันนั้นเราต้องหามาทดแทนนะครับหามากินมาทดแทนเพื่อที่จะทำให้เรากินอาหารให้ครบ 5 หมู่นะครับ 2 ครับกินข้าวเป็นอาหารหลักสลับกับอาหารประเภทแป้ง เพราะว่าอะไรครับเพราะว่า อาหารเหล่านี้จะให้พลังงานกับร่างกายของเรา เราต้องเลือกนะครับกินข้าวแล้วก็สลับอาหารประเภทแป้งอย่างเช่นอาจจะเป็นก๋วยเตี๋ยว นะครับขนมจีนนะครับหรือ มาม่า มาบีนะครับเป็นบะหมี่นะครับซึ่งจะทำให้เราได้รับพลังงานจากสารอาหารกลุ่มเหล่านี้ นะครับต่อมาครับกินพืชผักให้มากและกินผลไม้เป็นประจำครับเพราะมันจะทำให้ระบบขับถ่ายของเรานะครับ เป็นปกติแล้วก็ขับถ่ายได้ง่าย มีผิวพรรณที่สวยงาม นะครับการกินผักกินผลไม้เป็นประจำจะทำให้ผิวพรรณดีด้วยนะครับนักเรียนต่อมาครับกินปลาเนื้อสัตว์ไม่ติดมันกินไข่และถั่วเมล็ดแห้งเป็นประจำ บางวันเราอาจจะมีกินเนื้อปลา นะครับหรือ วันนั้นอาจจะไม่ได้กินเนื้อสัตว์เลยแต่เรายังมีการกินอะไรครับ กินไข่นะครับกินต้มไข่ กินเมล็ดถั่วนะครับมีการกินเมล็ดถั่วลิสงอย่างนี้ก็จะทำให้เรา ครบนะครับในเรื่องของ โภชนบัญญัติข้อที่4นะครับต่อมาครับดื่มนมให้เหมาะสมตามวัยซึ่งวัยของเรานะครับเราต้องดื่มนมอย่างน้อย2แก้วนะครับนักเรียน2แก้วเลยนะครับนักเรียนเพราะอะไรเพราะนมจะทำให้ ร่างกายเราแข็งแรงซ่อมแซมในส่วนที่สึกหรอ นะครับนมเป็นโปรตีนนะครับเป็นโปรตีนที่ทำให้ร่างกายเราเจริญเติบโตได้ดีนะครับฉะนั้นแล้ววันใดนะครับที่นักเรียนยังไม่ดื่มนม นมคุณครูก็แจกไปแล้วนักเรียนก็นำมาดื่มวันละ1กล่องก็ได้นะครับอย่างน้อยให้เราดื่มวันละ1กล่องหรือถ้าใครที่มีนมนะครับ อยู่ติดกับตู้เย็นหรือมีอยู่ในบ้านของนักเรียน นักเรียนก็ดื่มอย่างน้อยวันละ2แก้วนะครับ อันนี้คือการดื่มนมให้เหมาะสมตามวัยของนักเรียน ต่อมาครับ กินอาหารที่มีไขมันแต่พอตัวครับถ้าหากเรากินอาหารที่มีไขมันมากๆจะทำให้ร่างกายเราเป็นยังไงครับ อ้วนเลยเหมือนครูแต่ก่อนครูไม่อ้วนทุกวันนี้ครูกินอาหารที่มันติดมันบ่อยๆเห็นไหมครับสุขภาพร่างกายก็ไม่ดีเหมือนแต่ก่อนครับ มีพุงด้วย หุ่นก็ไม่ดีเห็นไหมอันนี้คือข้อเสียฉะนั้นแล้วนะครับนักเรียนต้องเลือกรับประทานอาหารที่ มีไขมันแต่พอตัว นะครับนักเรียนก็จะมีร่างกายที่แข็งแรงมีหุ่นที่สวยงามนะครับ อันนี้ก็คือเรื่องของการกินอาหารต่อมาครับ หลีกเลี่ยงอาหารนะครับหลีกเลี่ยงการกินอาหารที่มีรสจัด การกินหวานมากนะครับอาจจะทำให้เราฟันผุ อาจจะทำให้เราเป็นโรคเบาหวานก็ได้ หรือบางคนกินเค็มมากครับเค็มจัดเลยมีผลเสี่ยงต่อการเป็นโรคไตครับ บางคนก็กินเปรี้ยวเปรี้ยวกินจนท้องร่วงท้องเสียไปเลย อย่างนี้ก็ไม่ดีนะครับเราต้องหลีกเลี่ยงครับเราต้องกินอาหารให้มันมีรสชาติที่พอดีครับไม่เป็นอาหารที่มีรสจัดเกินไปเผ็ดมากก็ไม่ดีเปรี้ยวมากก็ไม่ดีเค็มมากก็ไม่ดีหวานมากก็ไม่ดีนะครับอันนี้คือเรื่องของ การกินอาหารที่ หลีกเลี่ยงนะครับจากการกินอาหารที่มีรสจัดนะครับ ต่อไปครับกินอาหารที่สะอาด ปราศจากสารปนเปื้อน เราต้องกินอาหารที่ปรุงสุกใหม่ๆครับนักเรียนยิ่งร้อนๆเนี่ย ถ้าเราทำเสร็จใหม่ๆเอามารับประทานเลยเอามากินเลยครับเพราะว่ามันจะทำให้อาหารเหล่านั้นนะครับเป็นอาหารที่ปลอดภัยเป็นอาหารที่สะอาดปราศจากการปนเปื้อนสิ่งต่างๆนะครับ ต่อมาครับงดหรือลดเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ครับ น้ำอัดลมด้วยนะครับนักเรียนช่วงนี้ใครที่ดื่มน้ำอัดลมบ่อยๆ นะครับอาจจะทำให้ฟันผุ อาจจะทำให้เป็นโรคเกี่ยวกับเรื่องของกระดูกผุได้ เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเครื่องดื่มเหล่านี้มีผลเสียต่อร่างกายของเรา เราควรดื่มน้ำเปล่านะครับดื่มน้ำที่บริสุทธิ์ ดื่มนมอย่างนี้ครับเพื่อที่จะเสริม สร้างร่างกายของเราให้แข็งแรงอยู่เสมอ นะครับอันนี้คือหลักโภชนบัญญัติทั้ง9ประการนะครับที่มีอยู่ ที่เราบางครั้งเราอาจจะกินอาหารนะครับในกลุ่มนี้ แต่เราไม่รู้ว่าหลักโภชนบัญญัติมีอะไรบ้าง วันนี้เราก็ได้เรียนรู้ไปแล้วว่าหลักโภชนบัญญัติทั้ง 9 ประการเนี่ยบางคนก็มีทุกข้อเลยในแต่ละวัน บางคนก็ปฏิบัติแค่ 2 ข้อหรือ 3 ข้อ ฉะนั้นแล้วถ้านักเรียนคนใดนะครับ มีการเลือกกินอาหารที่เหมาะสมตามโภชนบัญญัติทั้ง 9 ประการนะครับ ได้อย่างครบถ้วน จะเป็นนักเรียนที่มีสุขภาพแข็งแรง นะครับ แล้วก็เป็นคนที่มีสุขภาพที่ดี อันนี้คือหลักโภชนบัญญัติทั้ง 9 ประการนะครับ ซึ่งคลิปวิดีโอนี้คุณครูจะทำให้นักเรียนนะครับเรียนทั้ง 2 ชั่วโมงเลยนะครับ เพราะว่าครูจะมีใบงานนะครับมาให้ 2 ใบงาน อย่างเช่นครับ อันนี้คือตัวอย่างที่คุณครูนำมาให้ว่า 1 อาหารนะครับ 5 หมู่มีอะไรบ้าง ต้องกินอะไรยังไงแบบไหนนี่คือหลักโภชนบัญญัติทั้ง 9 ประการอย่างละเอียดนะครับ นักเรียนสามารถเข้ามาดูในคลิปวิดีโอที่คุณครูสอนนะครับ เพราะว่ามันจะชัดกว่าในเอกสารนะครับ เพราะว่าการถ่ายเอกสารบางครั้งมันอาจจะไม่ชัดนะครับ นักเรียน งานวันนี้นะครับใบงานแรกก็คือเรื่องของการเลือกกินอาหารที่เหมาะสม ตามโภชนบัญญัติทั้ง 9 ประการก็ให้นักเรียนตอบมาครับว่าหลักนะครับโภชนบัญญัติ 9 ประการมีอะไรบ้างนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9นักเรียนก็เขียนมาเป็นใบงานแรกนะครับใบงานที่ 2 ของชั่วโมงที่2นะครับก็คือการเลือกกินอาหารที่เหมาะสมก็คือจะให้นักเรียนตอบคำถามต่อมานี้ครับ 1. ในวัยของนักเรียนควรกินอาหารชนิดใดมากที่สุดนักเรียนก็ตอบมาครับ 2. การกินอาหารที่หลากหลายควรกินอาหารอย่างไร ตอบมาครับ อาหารครบ5หมู่อะไรอย่างนี้นะครับ เป็นคำตอบที่ถูกนะ ต่อมาครับ อาหารประเภทใดที่นักเรียนควรหลีกเลี่ยง น้ำอัดลม ลูกอม อะไรครับ แอลกอฮอล์อะไรก็เครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์อะไรนักเรียนก็เขียนมานะครับ ที่นักเรียนควรหลีกเลี่ยง โอเคครับ เจอกันใหม่ในชั่วโมงถัดไปนะครับ วันนี้ครูก็ขอสวัสดีครับ